พระจันทร์ บอกเธอทีต้องการอะไรทำไมสิ่งเงินก็พอมีความดีไม่พอหรือเป็นว่าเธอไม่พอดี เฮ้ย อุ๊ยไม่ได้เจอบอก
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ เธอชื่ออะไรเจ้าเป็ด
ชื่อเป็ดครับ
ชื่อเป็ด
โอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ้าว
ชื่อตู่
ฮะ
ตู่
เรารอเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอไม่มีใคร
อ้าวไม่มีใคร ไม่มีใครเรามีใจหรือเปล่า
ไม่มี
อ้าวไม่มีอะไรเลยตอนนี้ แล้วเป็ดอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ15 จะ 16ครับ
15 จะ 16อยู่ม.3 ม.4
อือฮึ
แล้วอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
อยู่หนองบัวลำพูครับ
โอ้ยคนอีสานตัวนี้
โบแมน
โอ้ยบ่เชื่อดอกคนอีสานก็บ่บอกเจ้านี่
โบแมน
บ่แม่นว่าซั่นว่า
พี่บ้าอย่างตายเลยไหม
แหล่งใต้เอ้าเป็นคนใต้นี่
ใช่เป็นคนใต้
เอ้าสรุปเป็นคนที่ไหนนี่คนใต้
เป็นคนเหนือเจ้า
อ๋อเป็นคนเหนืออ๋ออู้เหนือก็ได้เจ้านะ อ้าวขำแล้ว หัวเล่าบัดเนี่ย
วีบอแม่
โอ้ยบ่แมน ให้ใจทำไมให้ใจทำไม
โอ้โอ้โอ้ให้อันนี้ก็ได้อะ
มีหลายท่านะเราอ่ะเรายังมีอยู่ท่าเดียวเลย
ท่าไหน
ถ้าเธอเลือกที่จะไปอยู่กับเขาเราคงเสียใจแย่
อุ๊ยอุ๊ยตาย
โอเคโอเคเดี๋ยวไปแล้วฟันเดย์
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
คนดังวะเนี่ย
คนดังอะไรอ่ะคนเบาๆเบาๆเบาๆ
หนูเคยดูพี่นะ
ไม่เคยหรอกไม่เคยจำผิดแล้วจำผิด
เฮ้ย หนูเปิด
ไม่ใช่หรอก
ใช่
จำผิดแล้ว
ใช่พี่
ไม่ใช่
ที่ถ่ายคลิปดูไปอะ
อะไรจำผิดแล้ว
ไม่จำผิดพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่
จำชื่อพี่ได้อ่ะใส่ผ้าปิดปากอ่ะ
โอ้ยชื่อก็ตั้งอะไรก็ได้ชื่อก็ตั้งเหมือนกัน
กินรองเท้าอ่ะพี่ชื่อเก่าพี่อ่ะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อตูนะคะ ชื่อตูนะคะ
อ๋อ KaiToon เหรอ
เราติดตามพี่อยู่นะ
ติดตามใคร
นี่แต่นี่แต่ แต่จำไม่ได้ทำไมพี่ไม่ใส่ชุดไก่อะ
อ้าว
พี่ลงคลิปบ่อยๆนะ
อ๋อโอเคลงคลิปอะไรไม่ได้ลง
ลุง พี่อย่ามั่ว เรามันจับได้พี่ชอบ ออกอ่ะหนูจำได้
เอา เราง่วงนอนเราไปนอนแล้วก่อน เราไปนอนก่อนนะ
โอเคโอเค
บ๊ายบาย
เที่ยวไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตกใจเลยสิ
ตกใจทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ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 ไม่มีอะไรโทษโทษโทษที
ตกใจกันทำไมใช่ไหม นายชื่ออะไรนายชื่ออะไร
ชื่อบาสครับชื่อบาส
แล้วเธออ่ะชื่ออะไร
ชื่ออุ้มครับอุ้มอุ้มชื่ออุ้มครับ
ให้เขาตอบสีชื่อเขาอ่ะ
มันก็พูดไปสิอีห่า
อี
อย่าเพิ่งด่ากันสิ
อ้าวแล้วพี่ชื่ออะไรครับพี่
อ๋อเราชื่อแบม
แบม
แบบก็เซเว่นปะ
อืม ก็เซเว่นก็เซเว่นก็เซเว่นชัวร์ก็เซเว่นชัวร์นะก็เซเว่นชัวร์ถูกไหม
ใช่ก็เซเว่นน่ะ รู้จักด้วยเหรอ
รู้จักรู้จักรู้จัก
ยังนึกถึง feel ที่แบบ เข้ามาแบบผ้าใบเติมเหรอ
เออเข้าไปไอ้เหี้ยเข้าไปมีชุดไอ้นี่ด้วยเหรอวะเอ้ยตกใจเลย <laughs> โอ้โหเล่นมันเดียวใส่ชุดนี้งงเลยล่ะ
แล้วไหนอ่ะผ้าใบอะไร
เข้าไปกันเนาะเข้าครับ
อ๋อไหนเขาเดี๋ยวรอเขาก่อน
เอ้าพี่แล้วพี่เข้ามาได้ไงอ่ะกดเลยห้องมาเหรอ
ใช่ก็นายเปิดเลขห้องอ่ะ
โคตรโหดอ่ะ สุ่มได้ไงวะ
เอาก็กูเปิด
สุ่มได้ไงวะ
สุ่มได้ไงวะเอ้าเลขมันก็เรียงเราก็ค่อยๆเรียงมาก็ได้
นายอยู่จังหวัดไหน
โหด
เราอยู่ขอนแก่น
โอไกล
เอ้าไม่อยู่เกาหลีเหรอ่ะแบมแบมเอ้า
ไม่อยู่ในใจนายได้หรือเปล่า
เอ้ย
อุ้ย ที่ว่าเรา รู้เปล่าเราเป็นผู้ชายนะเราเป็นผู้ชายแปลงเพศ
ใช่หรอ
อืมจู่นอนจู่นอน
เดี๋ยว อ๋อชื่อบาสแสดงว่าชอบเล่นบาสใช่ไหม
อ่าครับใช่เล่นบาร์เล่น
ถ้าเล่นบาสนี่ต้องโยนลูกบาสใส่เรานะ
ทำไมอ่ะพี่
เพราะเราเป็นห่วง
โอ้ย
เย้ เย้เย้เย้
ไปมันดึกแล้วได้เวลานอนแล้วทุกคน
ฝันดีนะครับพี่แบม
ใช่เดี๋ยวจะฝันถึงบาสเลย
พี่ <laughs> ครับผม
เฮ้ย ครับสวัสดีครับ เธอชื่ออะไรฟ้า เขาอย่าเพิ่งขำดิฟ้า
พี่
เอ้าฟ้าขำอ่ะ เอ้าแน่ยังไม่หยุดขำอีก ฟ้าอายุเท่าไหร่
15
15อยู่ม.3
อืม
ขึ้นม.4 เหรอ
อืมหนู
หนูแล้วก็ขำหนู หนูมีอะไรหนู
หนูจำพี่ได้
จำพี่ได้ได้ไงอ่ะพี่ไม่เห็นจำฟ้าได้เลย
หนูจำพี่ได้ นี่คือช่อง KaiToon อะ
ไม่ใช่
เฮ้ย หนูเจอพี่รอบสองอะนะ รอบแรกหนูก็ได้ออกคลิปพี่ไปแล้วหนูเห็นแหละ
อ้าวว่าอยู่ทำไมชื่อคุ้นๆ
อืมมาแหละชื่อแปลกๆอย่างเงี้ยต้องพี่แน่เลย
อ๋อเคยเจอกันไปแล้ว
อืม
เจอตอนไหน
ตอนนู้นน่ะ
ตอนนู้นน่ะแล้วตอนไหนน่ะตอนนู้นน่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่หนูอยู่คนสุดท้ายนั่นน่ะ
<laughs> อยู่คนสุดท้ายโอเคโอเคไปละไปละ
ไม่รู้อ่ะ โอ้โหโอเคบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนิวครับ
นิวซีดเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมต้องมีซีดด้วย
เพชรครับ
มันเท่ใช่ไหม
โคตรเท่เลยพี่
<laughs> อ๋อโคตรเท่เลยพี่ นายอายุเท่าไหร่อ่ะ
14ครับ
14อยู่ม.2เหรอ
ครับ
กำลังจะขึ้นม.3หรือเปล่า
กำลังจะขึ้นม.2ครับ
อ๋อกำลังจะขึ้นม.2เป็นไงสอบได้ไหม
สอบได้ครับ
โอเคถือว่าอ๋อเรียนเก่งอยู่ใช่ไหม
เกรด4ครับ
นี่เกรดสี่ทุกวิชา
ครับ
นี่อู้ แล้วชอบวิชาไหนอ่ะ
ชอบอังกฤษครับเอ๊ะ
ชอบอังกฤษ
ชอบภาษาไทย
เอาชอบภาษาไทย
ครับ
ได้เรียนพวกสำนวนอะไรไหม
ไม่ได้เรียนพี่เรียนแต่อะไรไม่รู้
เอาแบบ น้ำขึ้นให้ทำไง
มันขึ้น ให้เรียกตัก
เออเห็นไหมก็รู้นี่ แบบว่าน้ำขึ้นอ่ะให้รีบตักแต่ถ้าอยากมีความรักให้รีบบอก
เฮ้ย ชื่อคุณคุณนะพี่
ชื่อขุนขุนไม่ขุนล็อกอย่ามาขุนเลย
เสียงก็คุณทุกกล่องทุกอย่างก็คุณ
เสียงไม่ขุนนะ
คุณหมดเลย
ไม่คุ้นไหนไหนจำผิดแล้วอย่ามาคุ้นสิ
เว้ย
นายอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
เออ ผมเป็นคนแพร่
เป็นคนแพร่
ใช่ครับ
แล้วนายแบบมีแฟนยัง
ไม่มีครับ
เอ้าเราเมื่อไหร่จะมีอ่ะ
ไม่รู้พี่
มีคนที่แอบชอบไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอแล้วมีใครมาจีบนายไหม
มีครับ
เฮ้ย
เออ ไม่ชอบ
ไม่ชอบทำไมไม่ชอบอ่ะ
ผมก็ ไม่รู้นะพี่ ไม่ตอบจะรู้สักที
อ๋อหรือว่าตั้งใจเรียนก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋ออยากมีไหมแฟนนะ
มัน ไม่ค่อยอยากพี่
อ๋อไม่ค่อยอยากโอเคโอเคมีเพื่อนมีเพื่อนอยู่ใช่ไหม
มีครับมี
ไหนไม่เห็นมาเล่นเกมด้วยเลยเพื่อน
ไปนอนหมดแล้วพี่
เอาแล้วทำไมนายนอนดึกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอา ไม่ง่วงเหรอ
ผมเหงา
เฮ้ยเหงา นี่ไงเราเข้ามาคุยเป็นเพื่อนแล้วนายไม่เหงาแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ถ้านายม.4 นายเรียนต่อสายอะไร
อ๋อ ไม่รู้อะพี่
เอาแล้วนายแบบโตขึ้นน่ะอยากเป็นอะไร
เป็นอะไรเหรอพี่
ใช่
อยากเป็น อยากช่วยโลกอ่ะ
นะอยากช่วยโลก ให้พ้นจากอะไร
ใช่ เนี่ยอุกกาบาต
อ่ะอุกกาบาตเดี๋ยว จะมีอุกกาบาตด้วยเหรอ ไม่ใช่ยุคไดโนเสาร์
ใช่ใช่ แต่ผมอยากช่วยโลกไง
<laughs> อยากช่วยโลก ทำไมโลกเป็นอะไรโลกเป็นอะไร
โลกเป็นแฟนผม
เดี๋ยว นายเพ้อไปเรื่อยแล้วนายเนี่ย เอาแบบอาชีพอะอาชีพอะเออ
เออ ผมเหรอ
ใช
อยากเป็น
่
อยากเป็น อยากเป็นเด็กเฝ้าร้านเกม
เด็กเฝ้าร้านเกม
ใช่
ทำไมอ่ะมันสนุกเหรอ
มันเฟี้ยวดีพี่
เอาเฟี้ยวดิพี่เอาโอเค แล้วนายอยู่กับใครเนี่ย
ผมอยู่กับแม่
อยู่กับแม่แล้วพี่น้องมีไหม
มีที่มีอยู่ ที่อยู่แพร่ แต่ผมอยู่เชียงใหม่อยู่ตอนนี้
เอาอ๋อสรุปก็คือนายอยู่เชียงใหม่มาเรียนเหรอ
ใช่ครับ
เชียงใหม่โอ้เป็นคนเหนืออู้เหนือก็ได้เจ้า
พูดไม่ได้พี่ แต่ฟังรู้เรื่อง
อ้าวแล้วแพร่อยู่จะแพร่มันอยู่อะไรภาคไหน
แม่ก็อยู่ภาคเหนือพี่
เห็นไหมก็คนเหนืออู้เหนือก็ได้เจ้า สอนเปิ้ลอู้เหนือได้บ่เจ้า
มันพูดไม่ได้จริงๆพี่
เอ้าทำไมอ่ะไม่
แต่คนอื่นพูดได้
ค่อยพูดกันเหรอ ไม่พูดเหรออยู่บ้าน
ไม่พี่พูดภาษาไทย แล้วพี่อะเป็นคนที่ไหน
เป็นคนอีสานเจ้า
เฮ้ย เป็นคนอีสานด้วย
แม่นแล้วเจ้า
อืม
แล้วก็เป็นคนที่เธอไม่เอาด้วยเจ้า
อ๋อเพลงของยังโอมอ่ะ
อะไรนะ
เพลงของยังโอมใช่ไหมพี่
เพลงไหน
เพลงของยังโอมที่ร้องกับออร์แกนิกไง
ไม่รู้ไม่เคยฟังเพลงอะไรเธอไม่เอาเนี่ยเหรอ
ใช่คนที่เธอไม่เคยมอง
อ้าวมีด้วยเหรอ
พี่อะต้องไปหาฟังนะ
อ้าวฟังแต่วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะเสียโมงเช้า
ผม add เพื่อนพี่ได้ไหม
นายร้องเพลงให้เราฟังก่อนเดี๋ยวเรารับแอดเลย
โห ผมเขินผมเขิน
อย่าไปกลัวนาย เราต้องก้าวข้ามมันให้ได้
มันมีแต่เพลงร้องยากอ่ะ
มีแต่เพลงร้องยากเอาเพลงร้องง่ายๆสิ
โหแล้วฉันจะไม่รอจะไม่รออีกต่อไป เพราะถ้ายังไม่พอถ้ายังไม่พอใครต่อใคร จริงๆก็อยากจะรอแต่เธอน่ะยังไม่พอ พี่อะเคยฟังไหม
ไม่เคยเพลงอะไร
โอ้โหเพลง ใบเฟิร์นอ่ะ
เอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย
ไอ้ผมร้องได้
อ่ะเอามา
ตื้อตื้อตึ้ง ตื้อตื้อตึ้ง มันต้องมีดนตรีด้วยนะพี่
เออมันต้องมีดนตรีใช่ใช่
ตื้อตื้อตึง ตื้อตื้อตึง พระจันทร์ บอกเธอทีต้องการอะไรทำไมถึงเงินก็พอมีความดีไม่พอหรือเป็นว่าเธอไม่พอดี เฮ้ย อุ๊ยไม่ได้เจอบอก เพียงเอง เป็นแบบที่เธอหวังหรือแบบที่เธอต้องการบอกเลยรักแค่ไหนทำไมว่าใครก็ตามบางทีก็อยากเจอในฝันหรือไม่ก็ยามวิกาล นั้นใจว่าเขาต้องการ
จะตะโกนใส่ไมค์ทำไมวะเนี่ย
เออ โชมงามดีเจเธอ เงย มันเหนื่อยนะพี่ร้องเนี่ย
โอเคโอเคนายเก่งมากเก่งมากอ่ะเรารับ add นาย ผ่าน mission ผ่าน mission
เฮ้ยเพื่อนพี่เต็ม
เต็มอะไรไม่เต็มหรอก
ยอดเลย
โอเคฟันเดย์
ครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ